เรื่องราวของหายแล้วอยากจะได้คืน หรือแม้กระทั่งคนขโมยของ ลูกหนี้ไม่ยอมคืนตังค์ สิ่งเหล่านี้คงเป็นปัญหาไม่น้อย ล่าสุด เฟซบุ๊กหมอกฤษณ์คอนเฟิร์ม ดูดวงฟรีแก่ทุกท่าน ได้ออกมาเผยคาถา ที่เรียกสิ่งของเหล่านี้กลับคืนมาให้มาอยู่กับตัว แต่อย่างไรก็ดี เรื่องราวแบบนี้ฟังหูไว้หูจะดีกว่านะคะ ทั้งนี้ เฟซบุ๊กของหมอกฤษณ์ได้ระบุข้อความไว้ดังนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องทำของหาย หาจนแทบพลิกแผ่นดินหา หายังไงก็หาไม่เจอ คนที่มีลูกหนี้ มีคนติดตามทวงเงิน ทวงแล้วไม่ยอมคืน คนหาย คนรักจากไป หนีไปอยู่กับคนอื่น หมอกฤษณ์จะท่องคาถาทวงหนี้ คาถานี้มาจากพระธรรมบท อรรถกาเรื่องกากชาดก ว่าด้วยกาวิดน้ำ ใช้สำหรับตามของหาย ตามทวงหนี้ และหมอกฤษณ์จะสวดให้ทุกท่าน ให้พิมพ์สาธุ แล้วพิมพ์ว่าอยากได้อะไรคืนก็จะได้สำเร็จโดยพลันค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วท่องพระคาถาดังนี้ อปินุ หะนุกา สันตามุ ขันจะ ปริสุสติ โอระมานะ นะปาเรมะ ปูระเตวะ มะโห ทะเทติ ขอให้ลูกหนี้ทั้งหลายคืนเงิน ขอให้ของหายได้คืน ขอให้คนหายกลับมา อะไรที่เสียไปขอให้ได้กลับมาโดยพลัน สาธุ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับบทสวดของหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มได้มีมาแนะนำแก่ทุกๆท่านในวันนี้ วันนี้ช่องตำหนักดวงก็จะขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ